ส่วนใครที่จะเช็คจุดฉีดวัคซีนที่พื้นที่กรุงเทพ
อืม ค่ะ
มีกว่า 101 จุดแล้วนะคะ เข้าไปที่ แอปพลิเคชัน QQ สะดวกมากเลย
อื ม
นะคะพอโหลดเรียบร้อยแล้วเนี่ยสามารถเข้าไปดูได้เลยนะคะ ว่าศูนย์ฉีดวัคซีนไปเลือกนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างแล้วก็จะกรอกเลขบัตรประชาชน เลือกวันเดือนปีเวลานะคะ แสดงบัตรคิวต่อเจ้าหน้าที่นะคะ ซึ่งนี่ก็เป็นส่วนสำคัญกระจายกันอยู่ทั่วกรุงเทพมหานคร ยังมีศูนย์ฉีดวัคซีนที่อาคารกีฬาเวส2 ศูนย์เยาวชนกรุงเทพมหานครไทยญี่ปุ่นดินแดงนี่เองนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ยังมีโรงพยาบาล 11 โรงพยาบาลในสังกัดของกทม และ 20 โรงพยาบาลเครือข่ายความร่วมมือบอกกันหน่อยนะคะ ใครที่อยู่ใกล้ๆบางทีแบบอาจจะต้อง ติดต่อใกล้ๆจะได้สะดวกนะคะ31 โรงพยาบาลในสังกัดกรุงเทพมหานคร แล้วก็ 20 โรงพยาบาลเครือข่ายความร่วมมือนะคะ อย่างเช่น โรงพยาบาลกลาง
ค่ะ
โรงพยาบาลตากสิน
อืม
โรงพยาบาลเจริญกรุงประชารักษ์ โรงพยาบาลหลวงพ่อทวีศักดิ์ ลาดกระบังกรุงเทพมหานคร โรงพยาบาลราชพิพัฒน์ โรงพยาบาลเวชการุณรัตน์ โรงพยาบาลสิรินธร โรงพยาบาลผู้สูงอายุบางขุนเทียน โรงพยาบาลคลองสามวา โรงพยาบาลบางนากรุงเทพมหานคร สถานพยาบาลชินเขตงามวงวานใครอยู่ใกล้ที่ไหน โรงพยาบาลเวชธานี โรงพยาบาลศิครินทร์ โรงพยาบาลบางนา โรงพยาบาลนวมินทร์ ยังมีโรงพยาบาลคลองตัน สมิติเวชศรีนครินทร์ มงกุฎวัฒนะ นวมินทร์ เสรีรักษ์พญาไทโรงพยาบาล SYH โรงพยาบาลธนบุรี โรงพยาบาลสิรินาถ โรงพยาบาลมาสเตอร์พีซ โรงพยาบาลภูมิพลอดุลยเดช สถาบันราชานุกูลค่ะ สถาบันประสาทวิทยา สถาบันสุขภาพจิตเด็กและวัยรุ่นราชนครินทร์ และโรงพยาบาลการไฟฟ้านครหลวงนะคะ ศูนย์ฉีดเนี่ย โอ้โห แบบตอนนี้เชิญชวนพี่น้องประชาชนไปฉีดกันเยอะมากๆเลยนะคะ
ถูกต้องแล้วค่ะแต่ยังไงก็เข้าไปในแอปพลิเคชัน QQ ใช่ไหมพี่น้อย
ใช่ค่ะ
ดูความแม่นยำอีกครั้งหนึ่งนะ
แล้วก็จะให้กรอกข้อมูลโดยเฉพาะเตรียมบัตรประจำตัวประชาชนไว้นะคะ
ใช่
ส่วนกรุงเทพมหานครเขาจะมีศูนย์บริการสาธารณสุข อันนี้ก็บริการกันเต็มที่เลย
ค่ะ
69 ศูนย์ของกทม ใกล้ที่ไหนไปที่นั่นติดต่อกันได้นะคะ
ค่ะ